สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail นะครับผม หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Common Rail Fuel Injection System นะครับผม เสนออาจารย์พัฒนพงศ์แก้วโพธิ์นะครับจัดทำโดยนายอภิสิทธิ์ถิ่นสมบูรณ์ TME3R นะครับรหัสนักศึกษา 67322310033-7 นะครับ หัวข้อแรกนะครับที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือความหมายของระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail นะครับ ระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในเครื่องยนต์ดีเซลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้และลดการปล่อยมลพิษนะครับ ระบบนี้ทำงานโดยการสร้างแรงดันสูงในปั๊มจ่ายน้ำมันนะครับจากนั้นน้ำมันเชื้อเพลิงจะถูกส่งไปยังราง Common Rail นะครับ ซึ่งทำหน้าที่รักษา แรงดันน้ำมันสูงนะครับและจ่ายน้ำมันไปยังหัวฉีดนะครับ หัวฉีดจะฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะครับตามสัญญาณจากหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ หรือกล่อง ECU นะครับซึ่งควบคุมการทำงาน ของระบบทั้งหมดโดยรับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ระบบนี้นะครับช่วยให้การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้เครื่องยนต์มีกำลัง ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ในบ้านเรานะครับ ทุกวันนี้นะครับมีการนิยมใช้ รถยนต์นะครับที่มี ระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail มากขึ้นนะครับ ซึ่งต่างจากปั๊มสายธรรมดาที่ เปลืองน้ำมันมากนะครับและก็ มีควันดำนะครับหรือ กินน้ำมันมากๆนะครับ ทางบริษัทผู้พัฒนารถยนต์นะครับก็ได้พัฒนานะครับระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail มานะครับเพื่อช่วยในการ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับลดมลพิษนะครับ ที่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดโลกร้อน นะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ส่วนประกอบของระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างมา 5 ข้อนี้จะเป็นหัวข้อหลักๆนะครับที่เกี่ยวกับระบบเชื้อเพลิงแบบ Common Rail นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือปั๊มจ่ายน้ำมันนะครับหรือ Supply Pump นะครับ2นะครับราง Common Rail นะครับ3หัวฉีดหรือ Injector นะครับ4นะครับเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ ทำให้ระบบฉีดน้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับแบบ Common Rail นะครับสามารถทำงานได้และมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับ5นะครับระบบควบคุม คอมพิวเตอร์นะครับหรือกล่อง ECU นั่นเองนะครับ หัวข้อแรกนะครับจะพูดเกี่ยวกับ หน้าที่นะครับของปั๊มจ่ายน้ำมันนะครับหรือ supply pump นะครับ ปั๊มจ่ายน้ำมันหรือ supply pump นะครับ จะถูกขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์นะครับเพื่อสร้าง น้ำมันแรงดันสูงขึ้นมาปั๊มจ่ายไปยังราง common rail นะครับผม ที่มี หน้าที่นะครับ ปล่อยน้ำมันตามคำสั่งของ ECU นะครับปั๊มนี้ถูกขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ ตัวปั๊ม ทำหน้าที่ดูดนะครับและจ่ายน้ำมันโดยอาศัยการทำงานของ plunger นะครับ หรือลูกสูบนะครับในการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับผม 1.1 นะครับปั๊มดูดน้ำมันหรือ feed pump นะครับเป็นหัวข้อย่อยนะครับของปั๊มจ่ายน้ำมันหรือ supply pump นะครับ หัวข้อนี้นะครับ จะพูดเกี่ยวกับ ชิ้นส่วน ปั๊มของปั๊มนะครับชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในปั๊มและสำคัญนะครับ ปั๊มดูดน้ำมันนะครับหรือ feed pump นะครับมีหน้าที่นะครับในระบบ common rail นะครับมีหน้าที่หลักในการดูดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจากถังน้ำมันผ่านกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ และส่งน้ำมันไปยังปั๊มแรงดันสูงนะครับเพื่อสร้าง แรงดันสูงสำหรับการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าสู่ราง common rail นะครับผม2นะครับ ราง common rail นะครับ ชิ้นส่วนที่เรียกว่าราง common rail นะครับนี้จะถูกยึดติดอยู่กับท่อร่วม ID นะครับทำหน้าที่จ่ายน้ำมันแรงดันสูงนะครับที่ถูกสร้างโดยปั๊มจ่ายน้ำมันนะครับไปให้หัวฉีดในกระบอกสูบแต่ละกระบอกสูบนะครับ ราง common rail นะครับ จะเป็นตัวกักเก็บน้ำมันที่ส่ง มาจากปั๊มจ่ายน้ำมันนะครับเพื่อรอ จ่ายให้หัวฉีดแต่ละสูบนะครับต่อไป ทำให้เครื่องยนต์เกิดการทำงานนะครับผม หัวฉีดนะครับหรือ injector นะครับถูกติดตั้งไว้ในกระบอกสูบของเครื่องยนต์แต่ละสูบนะครับ น้ำมันแรงดันสูงที่ถูกส่ง มาจากปั๊มจ่ายน้ำมันนะครับจะถูกส่งให้หัวฉีดแต่ละกระบอกสูบนะครับโดยผ่านราง common rail ปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงและจังหวะในการฉีดนะครับจะถูกควบคุมด้วย ระบบควบคุมหัวฉีดนะครับหรือ controlling the injector นะครับผม หัวข้อที่4นะครับจะพูดเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ต่างๆที่ทำงานร่วมกับหัวฉีดนะครับ 4.1 นะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับผมเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับในระบบการจัดการเครื่องยนต์นะครับของยานยนต์สมัยใหม่ เซ็นเซอร์นะครับจะวัดตำแหน่งของคันเร่งและส่งข้อมูลนี้ไปยังหน่วยควบคุมเครื่องยนต์นะครับหรือกล่อง ECU ซึ่งจะใช้เซ็นเซอร์นะครับดังกล่าวในการคำนวณฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงและจุดระเบิดที่ถูกต้องสำหรับเครื่องยนต์นะครับ กล่อง ECU นะครับจะใช้สัญญาณนี้ในการคำนวณปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่ต้องฉีดนะครับเข้าไปในเครื่องยนต์เพื่อให้ได้กำลังที่เหมาะสมนะครับตามคันเร่งของผู้ขับขี่นะครับผม 4.2 นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับรอบเครื่องยนต์นะครับทำหน้าที่ตรวจจับความเร็วโดยจะส่งสัญญาณความเร็วของรถยนต์ไปยังเรือนไมล์นะครับผมและกล่อง ECU เพื่อควบคุมการทำงานของระบบเกียร์และสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงตามความเหมาะสมนะครับ เมื่อ speed sensor นะครับชำรุดเสียหายหรือมีการผิดปกติในรถยนต์เกียร์อัตโนมัตินะครับ จะไม่สามารถส่งสัญญาณความเร็วเข้ามายังเรือนไมล์ และกล่อง ECU ได้ตามปกตินะครับผม เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ หรือ Fuel Temperature Sensor นะครับ มีหน้าที่หลักในการวัดอุณหภูมินะครับของน้ำมันเชื้อเพลิงและส่งข้อมูลนี้ไปยังหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์หรือกล่อง ECU นะครับ กล่อง ECU นะครับจะใช้ข้อมูลนี้ในการปรับจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงและจุดระเบิดให้เหมาะสมกับสภาพการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ การทำงานของเซ็นเซอร์นี้นะครับช่วยป้องกันไม่ให้ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับร้อนเกินไปซึ่งอาจทำให้เครื่องยนต์ทำงานไม่ปกติและหรือ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ เซ็นเซอร์นี้มักจะติดตั้งอยู่ในระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เช่น รางน้ำมันเชื้อเพลิง หรือท่อน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับ 4.4 นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับผม ใช้ในการตรวจวัดอุณหภูมิของส่วนผสม น้ำหล่อเย็นนะครับ โดยจะระบุปริมาตรนะครับความร้อน ที่เครื่องยนต์ปล่อยออกมานะครับ เซ็นเซอร์จะทำงานร่วมกับกล่อง ECU ของรถยนต์นะครับ โดย คอยตรวจสอบอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับผมเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องยนต์ทำงาน ที่อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับผม 4.5 นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันในรางคอมมอนเรลนะครับ หรือเซ็นเซอร์ท้ายรางนั่นเองนะครับผม เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันรางคอมมอนเรลนะครับ หรือเซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับ ตรวจสอบ มีหน้าที่ตรวจสอบแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีอยู่ในรางเชื้อเพลิงนะครับผมเซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณนี้ไปยังกล่อง ECU ซึ่งจะใช้สัญญาณดังกล่าวในการปรับลดแรงดันเชื้อเพลิงนะครับ เมื่อเซ็นเซอร์นี้มีปัญหาอาจทำให้เกิดปัญหาต่อสมรรถนะของรถยนต์ได้นะครับผม หัวข้อที่ 5 นะครับ กล่อง ECU หรือ Electronic Control Unit นะครับผม กล่อง ECU หรือ Electronic Control Unit นะครับ ความหมายมันก็คือ เป็นกล่องอุปกรณ์ที่ประมวลผลนะครับ เช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์เลยครับ ทำหน้าที่รับข้อมูลต่างๆ จากตัวรถมาประมวลผล เพื่อการควบคุมการสั่งจ่ายน้ำมันทั้งระบบไฟฟ้านะครับ ระบบเบรก ระบบอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยนะครับ และการจุดระเบิดของเครื่องยนต์นะครับ ให้ทำงานได้ตามมาตรฐานของเครื่องยนต์นะครับ หัวข้อนี้นะครับกล่อง ECU ถ้าสมมุติรถยนต์ขาดไปจะไม่สามารถสตาร์ทติด ไม่สามารถขี่ได้เลยนะครับ บิดกุญแจก็บางรุ่น บางยี่ห้อก็ไม่มีอะไรขึ้น เงียบปิดเหมือน เงียบสนิทเหมือนไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ไม่สามารถติดได้นะครับผม กล่อง ECU นะครับ หรือ Electronic Control Unit นะครับ มีกี่ประเภท เพื่อนๆพี่ๆทราบไหมครับว่ากล่อง ECU หรือ Electronic นะครับ Control Unit นะครับ มีกี่ประเภท วันนี้ผมจะมาบอกกันนะครับว่ากล่อง ECU หรือ Electronic Control Unit มีกี่ประเภทนะครับ มีทั้งหมด 3 ประเภทนะครับผม 1นะครับ กล่อง ECU มาตรฐานหรือ Standard ECU นะครับ กล่อง ECU ประเภทนี้เป็นแบบที่ติดตั้งมาพร้อมกับรถยนต์จากโรงงานนะครับ ผู้ผลิตมีการตั้งค่าโปรแกรมมาให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์นะครับ และอุปกรณ์มาตรฐานของรถรุ่นนั้นๆนะครับ กล่อง ECU มาตรฐานเหมาะสำหรับผู้ใช้ทั่วไปนะครับผม ที่ไม่ต้องการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติม มีข้อดี คือใช้งานได้อย่างปลอดภัยและมีเสถียรภาพสูง แต่อาจไม่สามารถปรับแต่งเพื่อเพิ่มสมรรถนะได้มากนักนะครับ กล่อง ECU แบบปรับแต่ง หรือ Modifier ECU นะครับ กล่อง ECU แบบปรับแต่งนะครับ ประเภทนี้เป็นกล่องที่ได้รับการปรับแต่งโปรแกรมภายในเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์ต่างๆ ได้เช่น อัตราการฉีดน้ำมันนะครับ เชื้อเพลิง จังหวะการจุดระเบิด หรือการปรับบูสต์เทอร์โบหรือแรงดันเทอร์โบนะครับ กล่องประเภทนี้นะครับ เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มสมรรถนะของรถยนต์นะครับ หรือต้องการความขับขี่ ต้องการการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ เร่งแซงไม่ต้องกลัวนะครับ สามารถเร่งแซงได้สบายนะครับผม แต่ข้อเสียก็อาจจะมีราคาที่แพงนะครับ แล้วก็อาจจะสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนิดนึงนะครับผม 3นะครับกล่อง ECU แบบโปรแกรมได้ นะครับ กล่อง ECU ประเภทนี้สามารถโปรแกรมได้อย่างอิสระเหมาะสำหรับรถยนต์ที่มีการดัดแปลงหรือปรับแต่งเครื่องยนต์อย่างสูงผู้ใช้สามารถปรับแต่งนะครับการทำงานได้อย่างละเอียดยิบนะครับ เพื่อให้เข้ากับอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับและตอบสนองความต้องการเฉพาะบุคคลนะครับผม กล่องประเภทนี้มักใช้ในรถแข่งหรือรถที่ต้องการสมรรถนะสูงเป็นพิเศษแต่ต้องอาศัยความรู้และความเชี่ยวชาญในการตกแต่งค่อนข้างมากนะครับ กล่องประเภทนี้นะครับ จะค่อนข้างมีราคาที่สูงนะครับการปรับแต่งแต่ละทีนะครับต้องหาผู้ที่มีความชำนาญการนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปรับแต่งของกล่อง ECU นะครับคนทั่วไป ก็ อาจสามารถอาจจะทำได้นะครับแต่ไม่เทียบเท่าผู้ที่ ชำนาญการเป็นพิเศษนะครับผม กล่องประเภทนี้นะครับจะเหมาะสำหรับ คนที่อยากให้รถมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับให้รถมันเหมาะกับตัวเอง ให้รถเหมาะกับผู้ขับขี่นะครับผม วิธีการดูแลรักษากล่อง ECU นะครับผม การรักษากล่อง ECU นะครับผมควรให้อยู่ห่างจากความร้อนและความชื้นนะครับระวังการล้างห้องเครื่องหรือการขับรถลุยน้ำเพราะกล่อง ECU หากโดนน้ำมากๆอาจทำให้เซ็นเซอร์มีการทำงานผิดปกติได้นะครับ นอกจากนี้ในรถเรานะครับมักเห็นมดใช้ เป็นที่อยู่อาศัยกันบ่อยๆนะครับหากจอดรถทิ้งไว้แล้วสตาร์ทไม่ติด รวมถึงเกิดการดีเลย์ต่างๆในรถนะครับ แต่พอตรวจสอบระบบการทำงานหรืออุปกรณ์นะครับพบว่ามีมดเข้าไปทำรังอยู่ในกล่องควบคุมนะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆภายในรถยนต์นะครับ หากว่าเจอมด นะครับทั้งหลายอยู่ในอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับแค่ถอดออกมาทำความสะอาดชิ้นส่วนอุปกรณ์ก็สามารถทำงานได้ปกตินะครับ แต่ถ้ามดเข้าบ่อยๆเยอะๆอาจทำให้กล่อง ECU พังหรือกล่องช็อตได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นทางที่ดีควรตรวจสอบกล่อง ECU และอุปกรณ์ต่างๆให้ห่างไกลจากมดจะดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะมดหรือหนูนะครับสามารถ ทำลายกล่อง ECU ของเราได้นะครับ หนูเมื่อจอดรถ เมื่อเราไม่ได้ขับขี่ยานพาหนะของเราเป็นเวลานานๆนะครับก็อาจจะมีหนูนะครับเข้าไปทำรังเข้าไปกัดเข้าไปแทะนะครับอาจทำให้กล่อง ECU เสียหายหรือบอร์ด ECU เสียหายได้นะครับผม หนูและมดนะครับเป็นสิ่งที่ต้องควรระวังนะครับ บางคนนะครับก็อาจจะเอา ยา ดักหนูหรือสารกันหนูนะครับมาไว้ในรถเพื่อไม่ให้หนูเข้านะครับผม หรือถ้าเป็นมดก็อาจจะมีสารกันมดหรือผงโรยกันมดนะครับกันไว้เพื่อไม่ให้กล่อง ECU เราเสียหายนะครับซึ่งกล่อง ECU นี้นะครับมีราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับ ซื้อแต่ละทีเนี่ยเงินหมดกระเป๋าแน่นอนครับ หลักการทำงานนะครับต่อไปเราจะมาพูดหลักการทำงานของระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail นะครับผม หลักการทำงานของระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail นะครับ 1 ปั๊มแรงดันสูงนะครับสามารถสร้างแรงดันได้ 1,600 ถึง 1,800 บาร์นะครับขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิตนะครับ กลไกระบบแบบเก่านะครับแรงดันหัวฉีดอยู่ที่ 100 หรือ 250 บาร์เท่านั้นเองนะครับ แรงดันที่สูงนี้ทำให้น้ำมันแตกตัวเป็นละอองได้ดีกว่าการใช้หัวฉีดแบบเก่ามากนะครับ 2 หัวฉีดนะครับผมจะทำหน้าที่จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง เข้าห้องเผาไหม้นะครับให้น้ำมันเป็นฝอยละเอียด ที่เล็กมากๆนะครับ ทำให้น้ำมันสามารถคลุกเคล้ากับอากาศได้ดีนะครับเกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ 3นะครับรางคอมมอนเรลนะครับ มีลักษณะเป็นท่อเล็กๆยาวๆที่มีความหนามากเพื่อทนแรงดันที่สูง รางร่วมนี้จะรักษานะครับ ความดันให้คงที่นะครับและมีเซ็นเซอร์แรงดันติดอยู่เพื่อส่งข้อมูลกลับไปยัง ECU บอกสภาวะของแรงดันที่รอบเครื่องต่างๆกันนะครับ 4นะครับชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือกล่อง ECU นะครับ และอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆในระบบ Common Rail นะครับ จะใช้ปั๊มแรงดันสูงนะครับทำหน้าที่สร้างแรงดันน้ำมันสูงนะครับ อัดน้ำมันเข้าสู่รางร่วมนะครับเพื่อรักษาแรงดันในระบบให้ทุกสูบเท่ากันนะครับ รอจังหวะการฉีดที่เหมาะสมนะครับ ที่คำนวณจากหน่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะรับค่าจากเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเช่นเซ็นเซอร์ตำแหน่งขาคันเร่งนะครับ เซ็นเซอร์ความเร็วรอบเครื่องยนต์เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำเซ็นเซอร์อุณหภูมิอากาศ นะครับหรือว่า แรงดันเทอร์โบนะครับเป็นต้นนะครับ นำมาคำนวณนะครับหาปริมาณการฉีดที่เหมาะสมและจังหวะฉีดที่ถูกต้องนะครับและส่งสัญญาณไปยังหัวฉีดนะครับซึ่งหัวฉีดจะถูกควบคุมการจ่ายนะครับน้ำมันด้วย โซลินอยด์ไฟฟ้านะครับ ให้หัวฉีดนะครับเปิดน้ำมันเข้ากระบอกสูบตามจังหวะและปริมาณ ตรงตามความต้องการของเครื่องยนต์นะ เนื่องจากกล่อง ECU นะครับเป็นตัวควบคุมการจ่ายน้ำมัน ซึ่งสามารถทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ระบบ Common Rail จึงสามารถสั่งการฉีดน้ำมันได้ถึง 5 ครั้ง ต่อการทำงาน 1 วัฏจักรนะครับ จากเดิมฉีดน้ำมัน 1 ครั้งต่อการทำงาน 1 วัฏจักร เป็นการลดปริมาณมลพิษนะครับ ไนโตรเจนออกไซด์นะครับ และเขม่าวควันดำต่างๆ เพื่อให้ได้ตามกฎข้อบังคับก๊าซไอเสียนะครับ ซึ่งประเทศไทยใช้มาตรฐานของยูโรนะครับ ของยุโรปนะครับ ขออภัยนะครับ อีกทั้งยังเป็นการลดการเผาไหม้ที่รุนแรงนะครับ ช่วยลดเสียงน็อกของเครื่องยนต์นะครับ โดยการฉีดของหัวฉีดแต่ละครั้งคือการฉีดครั้งที่1นะครับ เป็นการฉีดนำร่องนะครับ เป็นส่วนช่วยให้เชื้อเพลิงส่วนแรกผสมกับอากาศได้ดีก่อนนะครับ เป็นการเตรียมสภาวะห้องเผาไหม้นะครับ ไว้เป็นการฉีดครั้งต่อไปนะครับผม การฉีดครั้งที่2นะครับ การฉีดก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของเชื้อเพลิงในการเริ่มเผาไหม้ส่วนแรกนะครับผม การฉีดครั้งที่3นะครับ เป็นการฉีดเชื้อเพลิงหลัก เป็นการฉีดที่ควบคุมสภาวะการทำงานของเครื่องยนต์ตามอัตราคันเร่งนะครับผม การฉีดครั้งที่4นะครับ เป็นการฉีดหลังนะครับ เพื่อเผาเขม่าหรืออนุภาคคาร์บอนนะครับ ส่วนสุดท้ายเพื่อให้มีการเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ การฉีดครั้งที่5นะครับ เป็นการฉีดปิดท้ายเพื่อควบคุมอุณหภูมิไอเสียไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะครับผม การดูแลรักษาหัวฉีดคอมมอนเรลนะครับ ตรวจสอบหัวฉีดเป็นประจำนะครับ ตามกฎทั่วไปนะครับ ควรตรวจสอบทุกๆ 20,000 ไมล์นะครับ หรือ 1,000 ถึง 10,000 กิโลนะครับ แต่บางครั้งอาจตรวจสอบเร็วกว่านั้นนะครับ หากต้องเดินทางระยะไกลและหรือสั้นแบบบ่อยครั้งนะครับผม ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงคุณภาพเยี่ยมนะครับ พร้อมสารชะล้างเพื่อช่วยรักษาชิ้นส่วนเครื่องยนต์ให้สะอาดจากคราบตะกอนนะครับ เติมน้ำยาทำความสะอาดระบบเชื้อเพลิงในถังเป็นระยะระยะ เพื่อรักษาสภาพนะครับของระบบหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นประจำ เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปน้ำมันเครื่องอาจจะเริ่มเสื่อมสภาพลงนะครับ จนสูญเสียความสามารถในการทำความสะอาด การระบายความร้อน และการหล่อลื่นเครื่องยนต์ไปในที่สุดนะครับผม การเปลี่ยนไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมัน และไส้กรองเชื้อเพลิงเป็นประจำ ไส้กรองที่สกปรกหรืออุดตันนะครับ จะทำให้มีสิ่งปนเปื้อนเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ ส่งผลให้ชิ้นส่วนสำคัญเสียหายนะครับ และส่งผลต่อประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ และความประหยัดของเชื้อเพลิงนะครับ การดูแลรักษาระบบหัวฉีดแบบของคอมมอนเรลนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ซึ่งอยู่ในระบบการดูแลรักษาของรถยนต์นะครับ ซึ่งจะทำให้รถยนต์ของเรานะครับ อยู่กับเราได้นานนะครับผม และการขับขี่ที่มีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ จะไปไหนก็หายห่วงหมดห่วง ไม่ต้องกลัวว่ารถจะพัง ไม่ต้องกลัวว่ารถจะเป็นนั่นเป็นนี่นะครับผม หมั่นตรวจเช็คนะครับน้ำมันเครื่องนะครับผมกรองโซล่าหรือว่ากรองดีเซลนะครับ ว่ามันดำไหมนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ หรือน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ถ้าไม่สามารถ ตรวจสอบเองได้นะครับ ก็ให้ช่างนะครับผู้ชำนาญการเป็นคนตรวจสอบนะครับผม หัวข้อทุกอย่างนะครับที่ผมเล่าไปก็ได้จบลงแล้วนะครับ หวังว่านะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับนำความรู้ที่ผมให้ในวันนี้ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ การบรรยายของผมก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นายอภิสิทธิ์ ถิ่นสมบูรณ์นะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ